สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมฟิโลเบอร์เบิ้ลมาร์คด่างนะคะ ก็เป็นพืชชนิดใบอีกตัวหนึ่งที่ชอบมากนะคะ เพิ่งเคยเลี้ยงเป็นครั้งแรกค่ะ ตอนที่ซื้อมานะคะ ก็ราคาเขาไม่แรงแล้วนะคะ อายุที่เลี้ยงที่บ้านตอนนี้ก็นับจากวันที่ซื้อต้นเล็กๆนะคะ ก็อายุประมาณสามเดือนค่ะ ตอนซื้อมานะคะ เขามีความด่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ด่างแบบฮาร์ปก็มีนะคะ แต่พอเอามาเลี้ยงที่บ้านนะคะ เหมือนกับว่า เอ่อ เรือเลี้ยงไว้ใต้โรงเรือนแบบนี้นะคะ แสงแดดเขาก็จะไม่ได้จัดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคิดว่าความด่างของเขาก็ ก็เลยหายไปนะคะ ใบที่เกิดใหม่ก็จะเป็นใบเขียวล้วนนะคะ ก็หวังว่าเขาจะด่าง มีปรากฏใบด่างมานะคะ นี่ก็เป็นโฉมของเขานะคะ ตอนนี้เขาก็มีเป็นลักษณะโตขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ เป็นพุ่มก็เลยนะคะ จัดการซื้อเสาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น เป็นหลักเอาไว้ให้เขายึดเกาะอะค่ะ แล้วก็เตรียมดินนะคะ อันนี้ก็เป็นดินชีวภาพนะคะ ผสมกับขุยมะพร้าว แล้วก็กระถางพลาสติกที่มีขนาดใหญ่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ ก็จริงๆเขาแนะนำว่าควรจะแช่นะคะ แต่ด้วยความที่ไม่มีเวลาแล้วก็ เอ่อ เวลาว่างก็อยากทำก็ทำเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ก็เอาแบบที่เราสะดวกละกันนะคะ ก็รองกระถางเสร็จแล้วก็ ตามด้วยดินนะคะ ก็พอดีว่าวัสดุปลูกเดิมเขาเนี่ยมีการผสมเพอร์ไลท์ ก็เลย เอ่อ มีเพอร์ไลท์ติดบ้านไว้อยู่แล้ว ก็เลยเอามาผสมนิดนึงนะคะ เผื่อที่จะให้เขาระบายอากาศได้ดีขึ้นนะคะ อัตราส่วนสัดส่วนของขุยมะพร้าวก็จะเยอะหน่อยนะคะ ก็หลังจากที่เตรียมเสร็จแล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางอะไรเรียบร้อยแล้วก็นำมาวางไว้ที่ตำแหน่งเดิมนะคะ เพราะคิดว่าเป็นตำแหน่งที่เขาชอบมากๆนะคะ เขาก็ดูเป็นใบสวยงามดีนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีอะไรแลกเปลี่ยนก็เสนอแนะได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ